วาเลนไทน์วาเลนใจ อะไรเอ่ยก็ความรู้ที่มากมายรอเราอัศจรรย์แห่งการเรียนรู้รอให้เรา มา get กันจ้า ความรู้ที่รอให้เรา get เพื่อต่อยอดประโยชน์กับตนเอง และต่อยอดทางธุรกิจกับอาจารย์อิมคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา วันที่ 14 กุมภาพันธ์ใครๆก็รู้ใช่ป้าว่าเป็นวันแห่งความรัก แต่วันแห่งความรักเนี่ยมีการผูกพันในการให้ความหมายเชิงบวกกับสีและสัญลักษณ์ สีที่มีความหมายเชิงบวกกับวันวาเลนไทน์ก็คือ สีแดง สีชมพู แล้วก็สีขาว ส่วนสัญลักษณ์ก็มีตัวคิวปิดหรือองค์พระกามเทพ การแผลงศร สัญลักษณ์รูปหัวใจ แล้วก็ การส่งจูบแห่งความรัก วันวาเลนไทน์นะคะ มันไม่ใช่แค่ความรักระหว่างหนุ่มสาวเท่านั้น แต่ความรักนั้นยังเป็นความรักในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจากพ่อจากแม่จากพี่น้องผู้ร่วมงานเพื่อนพ้องน้องพี่ และมากไปกว่านั้น รักให้มีก็ต้องอภัยให้เป็นค่ะ ประวัติของวันวาเลนไทน์นะคะ เกิดตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันที่2นะคะ พระเจ้าอคลอดิอัสที่2 ท่านรักในชาติในการออกรบในการขยายอำนาจ ท่านก็เลยไม่ชอบไปพวกความรักน้อยหอยสัง เตยหอมต่างๆของหนุ่มสาววัยรุ่น พอรักแล้วออกรบไม่มีแรงรักแล้วห่วงหน้าพะวงหลัง ท่านก็เลยออกกฎออกมาเลยนะว่าห้ามคู่รักเหล่านี้ทำการเจอกันหรือมั่นหมาย ปรากฏว่ามีนักบุญคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนินัสแอบนัดบอดให้หนุ่มสาวมาเจอกันนะคะ และทำพิธีมั่นหมาย ตัวท่านเองก็มีความรักเหมือนกันกับหญิงสาวที่ชื่อว่าจูเลียต และหญิงสาวคนนี้ดันเป็นลูกผู้คุมกฎและคุมขังซะด้วยสิท่านนะแอบเขียนการ์ดบอกความในใจ แอบให้ช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตอ่ะมันกินแล้วมันฟินฟินฟินเพราะมันทำให้สารเอนโดรฟินมันเกิดขึ้นแห่งสารแห่งความสุขไงคะ ปรากฏว่าโศกนาฏกรรมเนี้ยทำให้ท่านโดนจับได้และถูกสั่งประหารชีวิต และตอนประหารชีวิตท่านก็เขียนการ์ดอันสุดท้ายว่า from your Valentine คำว่า Valentine หลังจากนั้นจึงแปลว่ารักจนถึงปัจจุบันนั่นเอง หลุมศพของท่านนั้นนะคะ ถูกฝังที่โบสถ์พาราดิเซียณกรุงโรม โดยการฝังศพของท่านนั้นนะจูเลียสก็แอบปลูกต้นอัลมัสและต้นแอลมอนด์เพื่อเป็นการระลึกถึงนั้นเช่นกัน ในสภาวะประวัติศาสตร์ทั้งหมดนักบุญก็เลยกล่าวว่าวันที่ 14 กุมภานั้นเป็นวันความรักและการให้อภัย หลายคนคงกำลังตื่นเต้นและหาของให้คนรักในวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ อาจารย์อิมทำการรวบรวมข้อมูลมาให้อย่างมากมายนะคะ ได้หมด 10 อย่างด้วยกัน เพื่อเป็นแนวไอเดียต่อการไปใช้งานและต่อยอดนะคะ อันแรกดอกไม้ค่ะ เพราะดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งการรักและความหอมหวานนั่นเอง ส่วนอันที่ 2 อันที่ 3 ขอพูดรวมกันเลยนะคะ คือเดินตามทางเซนต์วาเลนไทน์ก็คือการ์ดบอกรักหรือเขียนความในใจทุกวันนี้เรามี e-card นะคะ อันดับ 3 ก็คือช็อกโกแลตนั่นเอง เพราะว่า รักบ้างข่มบ้างก็คือความสุขของชีวิตถูกไหมคะ อันดับที่ 4 เกิดมาเป็นค่านิยมในยุคศตวรรษที่ 90 ก็คือเพชรค่ะ แหวนเพชรและเครื่องเพชร เพราะมีการนักการตลาดให้ค่าว่าเพชรเลอค่าอมตะและรักนิรันดร์เราก็จะใช้เพชรนี่แหละค่ะ เป็นตัวส่งมอบให้กันค่ะ อันที่ 5 โน้มลงมาหน่อยนึงคืออะไรคะตุ๊กตาจ้าคลิปหน้าจะหาโอกาสพูดถึงตุ๊กตาว่าตุ๊กตาตัวไหนบอกให้เลยตุ๊กตาหมีจ้าแต่ยังมีอีกหลายตุ๊กตาที่เราจะมากล่าวกันในครั้งต่อไปนะคะต่อมาอันที่ 6 คืออะไรคะอันที่ 6 ก็คือบรรดาพวกเสื้อคู่ของคู่อันนี้ก็ทันสมัยหน่อยไม่ว่าจะเป็นเสื้อคู่ต่างๆนะคะอันดับที่ 7 คืออะไรคะเค้กและคุกกี้ของหวานยังเข้าชัยชนะเสมอลองทองหยิบทองหยอดไหมจ้าเจ้าที่เจ้าทางจะได้รักจ้ะอันดับที่ 8 อะไรคะสินค้ากลุ่ม DIY ค่ะทำเองใส่ความรักความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นการ์ดขวดโหลพับดาวพับหัวใจให้กันก็เป็นเรื่องที่ดีอันดับที่ 9 อาจารย์อิมชอบมากคือกระเป๋าและของใช้หรือน้ำหอมนั่นเองของมันติดตัวเนาะติดตัวก็ต้องใช้เมื่อใช้ก็แล้วระลึกถึงกันและกันและสุดท้ายถุงยางอนามัยอันนี้ไม่ใช่ของให้แต่เป็นของใช้เอามาอยู่อันดับที่ 10 เพื่อบอกว่าเยาวชนจ๋าและหนูๆขายังไม่ถึงเวลายังไม่ต้องรีบรอวันที่พร้อมรอวันที่ใช้รอวันที่ใช่ที่มันเหมาะสมปัญหาจะไม่เกิดนะคะเพราะวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักและการให้อภัยและคลิปต่อไปเรามาฟังเพื่อต่อยอดทางธุรกิจกันต่อค่ะ